Suzuki All New Ginger SF ได้ถูกออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Lifestyle Sport Bike ที่พัฒนาในด้านของดีไซน์ที่ทันสมัย และได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบสไตล์ยุโรป พร้อมทั้งสมรรถนะที่สามารถตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งการใช้ชีวิตในเมือง หรือการใช้ในการท่องเที่ยวได้ทุกที่ Suzuki V-Strom 1050 XT เจ้าแห่งการผจญภัย รถจักรยานยนต์สปอร์ต Adventure Tourer ที่ตอบสนองความต้องการและไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ได้อย่างไร้ขีดจำกัด มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่น โดยการออกแบบด้านหน้าปากนกตามแบบฉบับของ Suzuki อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีเส้นตรงตั้งแต่ปลายด้านบนของถังน้ำมัน ส่งผลให้ดูเด่นชัดและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น Suzuki GSX S750 ตอกย้ำกระแสแรงรางวัล Bike of the Year 2021 เป็นกระแสของรถจักรยานยนต์สไตล์สตรีทสปอร์ตยอดนิยมอีกครั้ง กับ Suzuki GSX S750 ที่ได้รับการยอมรับในตลาดอย่างกว้างขวางถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม จนได้รับรางวัล Thailand Bike of the Year 2021 ในรุ่น Best Naked Middleweight มาครองได้อย่างเต็มภาคภูมิ Suzuki V-Strom 650 XT สีใหม่ล่าสุด สู่ตลาดไตรมาสแรก รถจักรยานยนต์สไตล์ Adventure Tourer ตอกย้ำความเป็นเจ้าแห่งการผจญภัย การันตี Bike of the Year 2021 ในรุ่น Base Weight พร้อมเปิดตัวในงาน Bangkok International Motor Show